วันนี้เกม Soul Strike นะครับก็มีการอัปเดตใหม่แล้วก็มีตู้ raid ใหม่เข้ามานะครับโดยเอาตัวที่เป็น Collab เซโนเนียออกไปแล้วนะก็จะเป็น skill ระดับ สองหมื่น โลนะครับก็ระดับเดียวกับคำพิพากษาเรืองรองหรือว่าดาบ กายภาพนะแล้วก็ตัวดาบสวรรค์นะครับจะเป็นดาบธาตุดิน แล้วก็อันนี้ล่าสุดนะครับจะเป็นพายุแม่เหล็กนะครับก็ สองหมื่น โลแล้วก็การันตีอันแรกนะครับจะอยู่ที่ สี่พัน โลก็คือประมาณ สี่แสน เพชรนะครับถ้าจะจบตัวที่เป็นสามดาวให้ได้โดยต้องผ่านระหว่างทางหนึ่งตัวก็จะต้องเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน โลแล้วก็จบที่ล้านสองแต่ประเด็นก็คือว่าผมกดไปแล้วนะครับสองร้อยเนี่ยก็คือได้มาแล้วใบแรกนะก็น่าจะเพียงพอกับการรีวิวนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าตู้ที่เป็นพวกตู้พิเศษ สองหมื่น โลเนี่ยผมจะไม่ค่อยกดเยอะหรอกก็คือเอามาแค่ test นะครับก็อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะกดให้ดูต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะสักพันโลแล้วกันนะครับ โอเคก็ไม่ได้เพิ่มเลยนะครับก็ได้แค่อันเดียวนะ อ๋อเมื่อกี้เหมือนจะฟุกได้มาอีกอันหนึ่งใช่ไหมเป็นสองทับสามแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมทำก็จะเป็นเลเวลร้อยนะเป็น skill ธาตุลมนะครับพายุแม่เหล็กความสามารถก็คือสร้างพายุแม่เหล็กนะครับรอบตัวเองแปดวิโดยจะสร้างความเสียหายนะครับ สามร้อยเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ศูนย์จุดห้า วินาทีหมายความว่าหนึ่งวิก็คือจะสร้างประมาณหกร้อยเอาหกร้อยไปคูณแปดก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ damage เป็นรอบตัวนะก็จะเห็นตามที่ในรูปนะครับจะสร้างคลื่นออกมาแล้วก็เราวิ่งไปตรงไหนก็เกิด damage ตรงนั้นนะครับนอกจากนั้นก็คือจะทำการดูดศัตรูเข้ามาด้วยนะครับพร้อมกับช็อตไฟฟ้าใส่นานสี่วิ ก็คือเป็น debuff ด้วยในตัวนะครับ ตัวที่เป็นสามดาวนะครับก็จะสร้างพายุแม่เหล็กเนี่ยเพิ่มเติมให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเรามีตัวเรารวมกับพรรคพวกสามตัวเป็นสี่ตัวก็จะเกิด damage ขึ้นทั้งหมดสี่ชุดนะครับถือว่าจริงๆก็ค่อนข้างออกแบบมาค่อนข้างดีนะแต่นั่นแหละก็ราคาแพงไปนิดนึงผมก็เลยไม่ได้ทำสามดาวให้ดูนะแล้วก็ที่แปดดาวนะครับจะเพิ่มพื้นที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกว้างขึ้นถือว่าเป็น skill วงกว้างธาตุลมที่น่าจะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นดาบดินนะครับดาบดินเนี่ยที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับสามดาวตัวนี้จะทำ damage ได้ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับดาบแสงกายภาพนะครับก็ตัวนี้จะ แปดพันห้าร้อย นะครับ อีก skill นึงที่เทียบกันได้นะครับในสายธาตุลมเหมือนกันก็จะเป็นสุดพิโรธนะตัวนี้ก็จะเป็นห้าครั้งนะครับคูณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ประมาณ เก้าพัน เพราะฉะนั้นในแง่สเกลพลังเนี่ยตั้งต้นคิดว่าน่าจะน้อยกว่าทุกธาตุที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับซึ่งเป็น meta อยู่ในปัจจุบันแต่ก็นั่นแหละถ้าขึ้นสามดาวได้สเกลพลังนี้มันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับการทดสอบนะครับก็จะทดสอบความแรงของทั้งหมดสี่ธาตุด้วยกันนะก็คือประกอบไปด้วยพายุแม่เหล็กนะครับเทียบกับ ดาบแสงดาบดินแล้วก็สุดพิโรธนะครับ ด้วยอุปกรณ์โซทดสอบนะครับจะไม่มีความต่างกันของตัวธาตุนะครับเท่ากันนะไม่ว่าจะเป็นกายภาพธาตุลมแล้วก็ธาตุดินนะครับ มาดูเอฟเฟกต์ของสกิลกันก่อนนะครับ ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะดูดศัตรูเข้ามาหาแล้วก็สร้าง damage ได้เรื่อยๆนะครับ การทดสอบนะครับจะทำที่กระสอบทรายออฟ เขาเทียบทั้งหมดสี่ท่านะครับต้องเอาตัวเข้าไปแนบนิดนึงเพราะว่าระยะมันค่อนข้างแคบ ก็นำไปแล้วนะครับจะเป็นดาบดินยังคงแรงที่สุดนะส่วนเจ้าดาบแสงเนี่ยจะ วืดบ่อยจริงๆมันจะพอๆกัน แล้วก็ซุปพิโรดนะครับกำลังไล่ขึ้นมาในขณะที่แม่เหล็กตัวนี้นะครับก็ดูจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อาจจะดาวน้อยสุดได้แหละ แต่ก็ไม่นะเจ้าตัวดาบดาบแสงก็แค่สองดาว สรุปว่าที่หนึ่งยังคงเป็นดาบดินนะครับ ต่อไปเขาวงกตปีศาจนะ เหมือนเหมือน skill เจ้าแม่เหล็กดึงดูดนี่จะดึงศัตรูเข้ามาหานี้ได้ด้วย <laughs> ตลกดี อ๋อทำให้มันย้ายที่ได้ตามตัวเราเนาะ แต่ว่าในแง่ damage ก็นั่นแหละไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีพรรคพวกอีกสามตัวแล้วใช้ที่สามดาวได้ทุกตัวนี่ก็ถือว่าค่อนข้างโหดอยู่นะ เพราะ damage ก็จะเท่ากับคูณสี่ สุดท้ายก็จะเป็นรังกอบลินนะครับ ในจาวัดไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ว่าศัตรูเดี๋ยวนี้ตายเร็วมาก ก็โดยสรุปเลยนะครับสำหรับ skill นี้คิดว่าไม่ค่อยน่าสนใจถ้าเทียบกับมูลค่าของมันนะแต่สำหรับใครที่ทำสามดาวหรือว่าแปดดาวได้ก็น่าจะค่อนข้างเก่งอยู่แหละแล้วก็ยิ่งต้องใช้พรรคพวกเลยนะครับเป็น skill ที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับพรรคพวกเป็นหลักมากกว่า สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ